สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชม ช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวดีๆให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม ซึ่งได้ติดตามชมคลิปดีๆที่ผมได้นำเสนอ ผ่านช่อง Director Silapachai นี้ และก็มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและมียอดวิวที่สูงขึ้นในแต่ละคลิป ผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ถูกใจ ในคลิปและเนื้อหาสาระ ที่ผมได้นำเสนอ ผ่านทางช่อง Director Silapachai นี้ หากท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต เรื่องของ ทีมงานโฆษก จากช่อง Nation TV ซึ่ง ประกาศตัวว่าจะย้ายค่ายมาอยู่ ช่อง New 18 เนี่ย ตอนนี้มันดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดเลยครับว่า คุณกนกหรือเจ๊ปองที่พวกเราเนี่ยกำลังเฝ้า ติดตามอยู่ ว่าวันที่1 ธันวาคมนี้ เราจะได้เจอผู้ประกาศ ที่ ยกกวนมาจาก Nation TV เนี่ย มาลงสู่จอ New 18 หรือเปล่า ก็พบว่านะครับ ผังรายการใหม่ของ New 18 เนี่ย ยังไม่มีคุณกนกหรือคุณอัญชลี ปรากฏอยู่ในผังรายการในเดือนธันวาคมนี้เลย เป็นที่ลือกันว่า คุณสนธิยานเนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดการที่ จะต้องเจรจาในเรื่องของธุรกิจ กับคุณแดงซึ่งเป็นเจ้าของช่อง New 18 เนี่ย ยังเจรจากันไม่ลงตัว ดังนั้น ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าวันที่1 ธันวาคมนี้เนี่ย เราจะได้เจอกับคุณกนกและทีมงานที่ยกกวนมาจากช่อง Nation TV หรือเปล่า ผมได้พบว่าผังรายการใหม่ของช่อง New 18 เนี่ย ยังเป็นรายการข่าวเดิมๆ ผู้ประกาศเดิม ยังไม่มีคุณอัญชลีหรือเจ๊ปองหรือคุณกนก และทีมงาน มีรายงานข่าวเนี่ยแจ้งว่า สถานีโทรทัศน์ New 18 ได้เปิดเผยผังรายการประจำเดือนธันวาคม 2563 เนี่ยออกมาแล้วครับ พบว่ารายการข่าวส่วนใหญ่ยังคงเหมือนเดิม โดยไม่ปรากฏมีรายการใหม่จากอดีตผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีที่ลาออกไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ คุณอัญชลีไพรีรักษ์ คุณสันติสุขมรงศรี คุณสถาพรเกื้อสกุล คุณอุบลรัตน์เถาน้อย คุณวรเทพสุวัฒนพิมพ์ รวมถึงคุณกนกรักวงศกุลและคุณธีระธัญไพบูลย์เนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหรือเปล่าในวันที่ 1 เนื่องจากว่า ยังไม่ปรากฏว่ามีผังรายการใหม่ ให้เราได้เห็นว่า รายการที่ผมกล่าวชื่อมาทั้งหมดเนี่ย จะได้ลงจอในวันที่ 1 ธันวาคม โดยผังรายการ ช่อง New 18 เนี่ยประกอบด้วยเวลา 7 โมงถึง 8 โมงเช้าเนี่ย เป็นรายการข่าวอรุณสวัสดิ์ ดำเนินรายการโดยคุณทิติวัฒน์อุดมสิริวัฒน์และคุณอมรแต้อุดมกุล ในเวลา 11 ถึง 12 นาฬิกาเป็นรายการข่าวเที่ยง ดำเนินรายการข่าวโดยคุณศิรวิทย์ชัยเกษม และ คุณเนตันเจริญ เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที เป็นรายการ World 360 ดำเนินรายการโดยคุณเนตันเจริญ เวลา 16 ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที เป็นรายการข่าวเย็น ดำเนินรายการโดยคุณศิรวิทย์ชัยเกษม ในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 17 นาฬิกา เป็นรายการ Global Connect ดำเนินรายการโดยคุณชิปเจตนิยม และคุณกนกนวลจรัสกุลโฮง เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที เป็นรายการข่าวค่ำ ดำเนินรายการโดยคุณตะวันรุ่งเตี้ยประดิษฐ์ และคุณกนกนวลจรัสกุลโฮง เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีถึง 20 นาฬิกาเป็นรายการแหล่งข่าวเล่ามา ดำเนินรายการโดยคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์และคุณตะวันรุ่งเตี้ยประดิษฐ์ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์จะออกอากาศรายการสารคดีมาราธอนเหมือนเดิมที่เราได้ชมกันมา โดยมีรายการข่าวข้ามคืนเวลา 23 นาฬิกา 55 นาทีถึงเที่ยงคืน แหล่งข่าววงในทีวีดิจิตอลเนี่ยระบุว่าการเจรจาระหว่างนางประภาเหตระกูลศรีนวลนัทหรือคุณแดง เจ้าของสถานีโทรทัศน์ New 18 กับนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม อดีตผู้บริหารเนชั่นทีวีที่ไปเสนอผลิตรายการข่าวให้กับทางช่องเนี่ย ยังเจรจากันไม่ลงตัว จึงยังไม่มีวี่แววว่ารายการใหม่ที่คุณสนธิยานเป็นผู้ผลิต จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ขณะที่พนักงานในสถานีเนี่ยก็ยังคงไม่ทราบเรื่องนี้ และยังไม่มีผู้บริหารช่อง New 18 ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับว่าเรากำลังรอที่จะเจอกับเจ๊ปอง จะเจอกับคุณกนกและทีมงานผู้ดำเนินรายการข่าว ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ แต่เมื่อข่าวมันเป็นอย่างนี้ เราทำได้อย่างเดียวครับ ภาวนาว่าให้การเจรจาทางด้านธุรกิจดำเนินไปอย่างราบรื่น และก็ตกลงกันได้ และในวันที่ 1 ธันวาคม เราจะได้เจอกับคนซึ่งเราเฝ้ารอมานาน คือคุณกนก คุณเจ๊ปอง อัญชลี และทีมงานที่เราเฝ้าติดตามจากเนชั่นทีวี ถึงอย่างไรก็ตามเราก็คงจะต้องเฝ้าติดตามอย่างกระชั้นชิด เพราะยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วที่จะถึงวันที่ 1 ธันวาคม ขอภาวนานะครับว่าให้การเจรจาเนี่ยมันลงตัวให้เสร็จสิ้น แล้วเราก็จะได้พบกับพิธีกรผู้ดำเนินรายการในดวงใจของพวกเราหลายๆคน มาลงยังช่อง New 18 ตามที่เราคาดหวังและเฝ้ารอคอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ